ในพื้นที่บ้านนาจังหวัดระยอง เป็นพื้นที่หนึ่งที่เกษตรกรปลูกยางพาราเป็นจำนวนมากค่ะ จึงมีการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรทำสวนบ้านนาขึ้น เพื่อการพัฒนาคุณภาพยางให้ตรงตามความต้องการของตลาด และมีระบบการทำงานที่โปร่งใส โดยเฉพาะการประมูลราคายางพาราให้สมาชิกขายผลผลิตได้ในราคาที่เป็นธรรมค่ะ
ครั้งแรก เนื่องจากภาวะวิกฤต ราคายางตกต่ำเมื่อปี 35 กิจกรรมของการรวมตัวเราก็ประชุมสมาชิก นัดเกษตรกรให้มาขายทุก 15 วัน นัดพ่อค้ามาประมูล ทั้งพ่อค้าชาวบ้านและพ่อค้าโรงงาน
จากการเผชิญปัญหาราคายางตกต่ำและถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางของเกษตรกรทำสวนบ้านนา เกษตรกรจึงรวมตัวกันเป็นกลุ่ม และนำระบบกลุ่มแก้ไขปัญหาในการต่อรองราคา และยึดหลักความยุติธรรม และโปร่งใส มาบริหารจัดการกลุ่มจนเป็นที่เชื่อถือศรัทธาของคนทั่วไปค่ะ
ส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระยองนะครับ ได้เข้ามาแนะนำส่งเสริมดูแลช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรทำสวนบ้านนานะครับ ด้านการจัดการด้านเงินทุนของกลุ่มนะครับ รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรนะครับ องค์การสนับสนุนสินเชื่อเพื่อพัฒนากลุ่มเกษตรกรนะครับ ตรงนี้เราจะมีเงินทุนมาให้กลุ่ม
นี่คืออีกมุมหนึ่งของการพัฒนาส่งเสริมอย่างบูรณาการร่วมกันของกลุ่มเกษตรกรทำสวนบ้านนาจังหวัดระยอง และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระยอง ทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพผลผลิต ซึ่งเป็นรากฐานที่แข็งแรงของกลุ่มเกษตรกรไทยค่ะ